โน้ตบุ๊ก Windows ระหว่างเสียบสายชาร์จปกติ หัวชาร์จ PD และไม่เสียบสายชาร์จเลย ความแรงเนี่ยมันแตกต่างกันไหม แล้วต่างกันเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบโน้ตบุ๊กเครื่องนี้กันนะครับ กับ Lenovo Legion 5 ตัว Gen 7 ปี 2022 นะครับ สเปคตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็นตัว Ryzen 7 6800H จับคู่กับการ์ดจอ RTX 3060 140 วัตต์ด้วยกัน ซึ่งตัวเครื่องนี้เองนะครับเขาสามารถรองรับการชาร์จ PD เนี่ยได้สูงสุดถึง 140 วัตต์ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะเอาเครื่องนี้เนี่ยมาทดสอบทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะ แบบแรกเนี่ยก็คือเสียบอะแดปเตอร์ปกตินะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 230 วัตต์นะครับ แล้วก็แบบที่2เนี่ยลองเสียบด้วยตัวหัวชาร์จอันนี้นะครับของตัว Cuktech นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวหัวชาร์จ Cuktech อันนี้เนี่ย 140 วัตต์ตรงนี้เนี่ยความหมายของมันก็คือสามารถชาร์จไฟโดยรวม 4 รูตรงนี้เนี่ยได้สูงสุด 140 วัตต์นะครับ แต่ถ้าจะจ่ายไฟแค่รูเดียวเนี่ยได้สูงสุดที่ 100 วัตต์ด้วยกันนะ ซึ่งถ้าเราอยากให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยชาร์จไฟ PD เต็ม 140 วัตต์จริงๆเนี่ยต้องใช้อะแดปเตอร์หัวชาร์จเฉพาะเลยนะครับของทาง Lenovo เขาเองก็มีขายเหมือนกันนะ แต่ราคาแพงมากนะครับประมาณ 3,000 บาทกันเลย แล้วก็แบบที่ 3 แบบสุดท้ายนะครับก็คือทดสอบโดยการที่ไม่เสียบปลั๊กอะไรเลยนะมาดูกันว่าเอาไปทดสอบเล่นเกมทำงานตัดต่อวิดีโอเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นด้วยการทดสอบเล่นเกม Cyberpunk 2077 นะครับ ถ้าทดสอบเล่นเกมโดยการเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ปกติ 230 วัตต์นี้เนี่ย frame rate เฉลี่ยนะครับจะได้อยู่ที่ 40.72 fps นะครับ แล้วก็ถ้าเสียบปลั๊ก PD เนี่ยจะได้อยู่ที่ 21.65 fps ด้วยกัน แล้วก็ไม่เสียบปลั๊กนะครับ ได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 24.49 fps นะ จะเห็นได้ว่าไม่เสียบปลั๊กเนี่ยได้ frame rate มากกว่าเสียบชาร์จ PD อีกนะ ต่อมามาดูเกม Black Myth Wukong กันบ้างนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กเนี่ยจะได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 68 fps นะครับ เสียบชาร์จ PD ได้อยู่ที่ 24 fps นะครับ แล้วก็ไม่เสียบปลั๊กเนี่ยอยู่ที่ 26 fps ด้วยกัน อันนี้ก็แบบเดียวกับ Cyberpunk เลยนะ มาดูเกม Forza Horizon 5 กันบ้างนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กปกติเนี่ยจะได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 113 fps นะครับ เสียบชาร์จ PD ได้อยู่ที่ 65 fps แล้วก็ไม่เสียบปลั๊กเนี่ยคือพุ่งไปเลย 80 fps นะจะเห็นได้ว่าในการทดสอบเล่นเกมเนี่ยไม่เสียบปลั๊กได้ frame rate มากกว่าเสียบชาร์จ PD ทุกอันเลย แล้วก็มาดูการทดสอบตัดต่อวิดีโอ 4K กันบ้างนะครับ โดยการ Export ไฟล์นะครับ คลิปเดิมที่เราใช้ประจำนะ ถ้าเสียบปลั๊กนี่เนี่ย คลิปนี้นะครับจะใช้เวลา Export ไฟล์อยู่ที่ 4 นาทีกับอีก 19 วินะ แล้วก็เสียบชาร์จ PD เนี่ยได้อยู่ที่ 5 นาทีเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เสียบปลั๊กเลยเนี่ยจะได้อยู่ที่ 5 นาทีกับอีก 37 วิด้วยกัน อันนี้ก็คือชาร์จ PD ทำได้ดีกว่านะ มาดูผลทดสอบ 3DMark กันบ้างนะครับ เอาดูคะแนนโดยรวมเลยนะ ทดสอบเสียบปลั๊กนะครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 8,000 กับอีก 25 แต้ม แล้วก็เสียบชาร์จ PD เนี่ยได้อยู่ที่ 2,675 แต้ม นี่คือน้อยมากๆนะ แล้วก็ไม่เสียบปลั๊กเนี่ยได้อยู่ที่ 5,000 กับอีก 317 แต้มนะ เยอะกว่าเสียบ PD เกือบ 2 เท่าเลย แล้วก็มาดูผลทดสอบ benchmark อื่นๆกันบ้างนะครับ ตัว Cinebench R23 เนี่ยคะแนน Multi-Core นะครับ ถ้าเสียบปลั๊กเนี่ยจะได้อยู่ที่ 4,157 นะครับ แล้วก็ Single Core ได้อยู่ที่ 1,500 กับอีก 1 นะ ส่วนชาร์จ PD จะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ 11,440 Single Core อยู่ที่ 1,475 แล้วก็ไม่เสียบปลั๊กเลยคะแนน Multi Core ได้อยู่ที่ 9,000 กับอีก 15 แต้มนะครับ แล้วก็ Single Core อยู่ที่ 1,265 แต้ม อันนี้ก็คือ PD เนี่ยทำได้ดีกว่าไม่เสียบปลั๊กนะ ปิดท้ายนะครับมาดูผลทดสอบอัตราการกินไฟกันบ้างนะครับ ตัว CPU power เนี่ยเมื่อเสียบปลั๊กนะครับ CPU เนี่ยจะกินไฟสูงสุดอยู่ที่ 85.26 วัตต์นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จ PD เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 51.28 วัตต์ แล้วก็ถ้าไม่เสียบปลั๊กเลยนะครับ ตอนที่มัน peak สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 51.05 วัตต์นะ แต่ถ้าลองใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะตกลงมานะครับเหลือแค่ประมาณ 25 วัตต์เท่านั้นนะในส่วนของ GPU นะครับ ตัวการ์ดจอ RTX 3060 ค่า TDP ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 140 วัตต์ ตอนเสียบปลั๊กเนี่ยจะกินไฟสูงสุดอยู่ที่ 157.32 วัตต์ เสียบชาร์จ PD อยู่ที่ 53.36 วัตต์ แล้วก็ไม่เสียบปลั๊กเลยอยู่ที่ 50.39 วัตต์ด้วยกัน จะเห็นได้ว่าเมื่อเสียบอะแดปเตอร์ปกติเนี่ยตัวการ์ดจอจะใช้พลังงานสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเสียบชาร์จ PD กับไม่เสียบปลั๊กนี่เนี่ยตัวการ์ดจอจะกินไฟพอๆกันนะ สรุปนะครับจากที่ทดสอบมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นตารางให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเราเสียบอะแดปเตอร์ 230 วัตต์ปกติเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด อันนี้คือมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับในขณะที่ถ้าเราเสียบหัวชาร์จ PD แบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟ 100 วัตต์เนี่ยถ้าเอาไปเล่นเกมนะครับจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันกลับสู้ตัวแบบไม่เสียบปลั๊กไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้ามาดูลึกๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวอะแดปเตอร์นี้เนี่ยมันเลี้ยงไฟเฉพาะตัว CPU เท่านั้นนะครับแทบจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวการ์ดจอเลยแน่นอนว่าถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ยมันกินพลังงานตัวการ์ดจอมากกว่านะครับการที่เราเสียบหัวชาร์จ PD ที่จ่ายไฟแค่ 100 วัตต์นี้เนี่ยทำให้ตัวเครื่องมันสับสนนะครับไม่รู้ว่าจะดึงไฟจากที่ไหนดีนะทำให้ประสิทธิภาพมัน drop ลงนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับแบบไม่เสียบปลั๊กเลยหรือว่าใช้แค่พลังงานแบตเตอรี่อย่างเดียวเนี่ยตัวเครื่องมันจะรู้ว่าควรจัดการพลังงานยังไงเท่าไหร่นะครับทำให้เวลาไปเล่นเกมเนี่ยมันเสถียรกว่าแล้วก็ได้ frame rate ที่มากกว่านั่นเองนะแต่ถ้าในกรณีที่เราใช้งานโปรแกรมที่เน้นในเรื่องของ CPU มากกว่า GPU เนี่ยการเสียบหัวชาร์จ PD แบบนี้นะครับก็จะให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าไม่เสียบสายชาร์จหรือว่าใช้พลังงานแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราจะใช้หัวชาร์จ PD แบบนี้เนี่ยแนะนำว่าควรหาสายชาร์จที่แบบมีคุณภาพแล้วก็โอเคด้วยนะครับอย่างตัวที่เอ็มบอลใช้เนี่ยอันนี้คือเป็นสายชาร์จของ Orico นะครับเส้นคือหนาเตอะเลยนะซื้อมาเส้นละ100กว่าบาทนะครับไม่ควรไปใช้สายชาร์จแบบ 20-30 บาทตามร้านที่ขายถูกๆนะครับเพราะว่าสายเนี่ยมันอาจจะไหม้ได้นะเพราะพวกอะแดปเตอร์แบบนี้เนี่ยมันจ่ายไฟสูงนะครับเยอะกว่าพวกอะแดปเตอร์มือถือที่จ่ายไฟแค่แบบ 20-30 วัตต์เท่านั้นนะ แล้วก็ถ้าเราอยากใช้หัวชาร์จ PD แบบนี้นะครับแนะนำว่าควรใช้งานแบบเบาๆนะแบบดูหนังฟังเพลงหรือว่าไปใช้งานนอกสถานที่อย่างนี้เนี่ยถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์โอเคเลยนะครับซึ่งถ้าเราอยากใช้งานเต็มประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยก็คือควรใช้อะแดปเตอร์อันใหญ่ที่มากับเครื่องนะครับถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะอันนี้ก็ไว้อยู่บ้านนะครับอันนี้ก็ไว้สำหรับพกพาไปทำงานนอกสถานที่อะไรทำนองนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เองผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม